ก็ sono felice anzi sono felicissima perché sono in dolce attesa นะคะ ก็จินนี่มีความสุขมากตอนนี้นะคะ เพราะว่าจินนี่กำลังอยู่ในช่วงการรอคอยที่แสนหวานค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน Jiny in Wonderlands นะคะ แชร์ประสบการณ์การเรียนภาษาอิตาเลียน และชีวิตในต่างแดนในประเทศอิตาลีนะคะ ก็คลิปวิดีโอนี้นะคะ จินนี่ก็ทำขึ้นมานะคะ หลังจากที่หายไปนานมากนะคะ เอ่อ น่าจะหกเดือนได้นะคะ ก็มีเพื่อนๆสะใภ้บางคนนะคะ ก็มีถามไถ่กันมาใน เอ่อ inbox นะคะ ว่า เออ จินนี่ไม่ค่อยอัปเดตวิดีโอ แล้วก็ เอ่อ เพจ เอ่อ ที่สอบภาษาอิตาเลียน บี หนึ่ง เลยช่วงนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ จินนี่ก็เลย เอ่อ จะมาอัปเดตค่ะในวิดีโอนี้นะคะ ในคลิปวิดีโอนี้ว่า เออ ทำไมไม่ได้ทำวิดีโอเลยนะคะ ก็จริงๆอยากจะบอกว่าก็ไม่ได้ไปไหนไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ ยังอยู่ที่อิตาลีไม่ได้กลับบ้านเหมือนหลายๆคนนะคะ แต่ว่า เอ่อ ที่จินนี่ไม่ค่อยได้ เอ่อ อัพเพจ แล้วก็ไม่ยังไม่ได้ทำวิดีโอเพิ่มเติมเนี่ย เพราะว่าตอนนี้จินนี่มี status ใหม่ค่ะ
จินนี่มี status ใหม่ค่ะ
นั่นก็คือจินนี่นะคะ Ora sono in dolce attesa. Ora sono in dolce attesa. อยู่ในช่วงการรอคอยที่แสนหวานนะคะ ถ้าแปลเป็นภาษาภาษาไทยนะคะ แปลตรงตัว In dolce attesa นะคะ คืออะไรนะคะ ก็คือจินนี่กำลัง จินนี่กำลังตั้งครรภ์นะคะ
จินนี่กำลังตั้งครรภ์นะคะ ซึ่ง
ซึ่งในวิดีโอนี้นะคะ นอกจากจะมาอัปเดตว่าจินนี่หายไปไหนก็คือกำลังตั้งครรภ์นะคะ ก็อยากจะมาอัปเดตเกี่ยวกับภาษาอิตาเลียนที่เกี่ยวกับการตั้งครรภ์นะคะ ว่าภาษาอิตาเลียนเนี่ยเขาใช้คำว่าอะไรนะคะ การตั้งครรภ์ในภาษาอิตาเลียนนะคะ ก็คือคำว่า la gravidanza นะคะ la gravidanza แปลว่าการการตั้งครรภ์นะคะ แต่ถ้าเราจะบอกว่าเรากำลังตั้งครรภ์อยู่แล้วเราเอ่อหรือเรากำลังท้องอยู่เนี่ยนะคะ ในภาษาอิตาเลียนก็จะใช้ว่า essere incinta นะคะ essere incinta ถ้าอย่างจินนี่ จินนี่ก็จะใช้ว่า io sono incinta ก็จะใช้เป็นเอ่อ verbo essere นะคะ essere incinta แปลว่าเอ่อกำลังท้องอยู่นะคะ มีสถานะคือตั้งครรภ์กำลังตั้งท้องอยู่นะคะ แล้วก็อีกคำหนึ่งที่จินนี่พูดไปเมื่อสักครู่นะคะว่า เอ่อ จินนี่เนี่ย sono in dolce attesa นะคะ หรืออีกคำหนึ่งก็คือ essere in attesa นะคะ in attesa คำนี้นะคะ เอ่อ คำนี้นะคะ มีความหมายว่ารอคอยนะคะ แปลว่ากำลัง เอ่อ แปลว่าการรอคอยนะคะ แต่ว่าในภาษาอิตาเลียนเนี่ยจะใช้คำนี้เลี่ยงๆในการพูดว่า incinta นะคะ เอ่อ คำนี้จินนี่ได้เรียน ได้รู้นะคะ จากสามีของจินนี่เองเวลาออกไปข้างนอก เอ่อ ในช่วง สาม เดือนแรกนะคะ ที่ยังไม่ได้แบบ ในช่วงเดือนแรกๆนะคะ ที่ยังไม่ได้แบบประกาศบอกเป็นทางการอะไรอย่างเงี้ยนะคะ สามีก็จะพูดกับ เอ่อ ญาติๆนะคะ เอ่อ หรือว่าไปบาร์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะพูดเลี่ยงๆนะคะว่า lei è in attesa นะคะ ก็บอกว่าเธอกำลัง ถ้าแปลตรงตัวนะคะ ก็บอกว่า เอ่อ จินนี่กำลังอยู่ในช่วงรอคอย เธอกำลังอยู่ในช่วงรอคอยนะคะ เอ๊ะ ตอนแรกจินนี่ก็งงว่า ฉันรอคอยอะไรหรอ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือสามีก็อธิบายให้ฟังนะคะ เป็นการพูดเลี่ยงๆนะคะ ว่าไม่ได้พูดตรงๆว่า เอ้ย เธอกำลังท้องอยู่นะ ฉันกำลังท้องอยู่นะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จินนี่ก็เลย นึกถึงคำในภาษาไทยนะคะว่า เอิ่ม คำว่า in attesa หรือว่า in dolce attesa เนี่ยนะคะ เราจะพูด เอ่อ เราจะนึกถึงคำว่าอะไรในภาษาไทยนะคะ จินนี่ก็เลยนึกออกค่ะ คำนี้ที่เราน่าจะได้ยินบ่อยๆว่า ฉันกำลังจะมีน้อง ฉันกำลังจะมีเบบี ก็เป็นคำพูดเลี่ยงๆว่าฉันกำลังท้องอยู่นะคะ ก็คือบอกว่า เอ่อ ใช้กริยานะคะ verbo essere นะคะ essere in attesa หรือว่า ให้มันดูแบบนุ่มนวลขึ้นมาอีกนะคะ ให้มันดูหวานขึ้นมาอีกก็คือ essere in dolce attesa นะคะ ก็คืออยู่ในช่วงการรอคอยที่แสนหวาน ฉันกำลังจะมีน้อง ฉันกำลังจะมีเบบีนะคะ ซึ่งจริงๆก็ เอ่อ ซึ่งจริงๆก็เป็นเรื่องจริงอะค่ะ ว่ามัน มันเป็นช่วงเวลาที่ เอ่อ กำลังรอคอยที่แบบว่ามีความสุขแสนหวาน ค่ะ แล้วก็นอกจากคำว่า in dolce attesa หรือว่า in attesa แล้วนะคะ ก็จะมีอีกคำหนึ่งค่ะ ที่ใช้ในการบอกว่าฉันกำลังท้องอยู่นะคะ ก็จะมีคำว่า in stato interessante in stato interessante sono in stato interessante นะคะ ก็เป็นน่าจะแปลตรงตัวได้ประมาณว่า ฉันกำลังอยู่ในสถานะ ช่วงที่น่าสนใจนะคะ หรือถ้าลองฟังเป็นภาษาไทยนะคะ น่าจะใช้เวลาเราพูดว่า เออ ฉันกำลังมีข่าวดีนะนะคะ ก็คือ interessante ก็คือน่าสนใจอยู่ในช่วงที่แบบ เออ มีเรื่องที่น่าสนใจอยู่นะคะ ในภาษาไทยเราก็จะชอบพูดกันว่ากำลังมีข่าวดีนะคะ ก็จะเดาออกนะคะว่าข่าวดีอันนั้นน่ะน่าจะหมายถึงการตั้งครรภ์นะคะ ก็คือหมายถึงว่าเรากำลังท้องอยู่ค่ะ แล้วก็จินนี่อยากจะเพิ่มเติมการพูดภาษาอิตาเลียนเกี่ยวกับการตั้งครรภ์ในระหว่างการตั้งครรภ์นี้นะคะ ก็คือในเรื่องของจำนวนเดือน แล้วก็จำนวนสัปดาห์นะคะ ว่าเราจะพูดได้ว่าอย่างไรนะคะ อย่างเช่นในตอนนี้นะคะของจินนี่ก็คือจินนี่ตั้งครรภ์ได้ Sono al settimo mese di gravidanza นะคะ ก็คือตั้งครรภ์ได้ เจ็ด เดือนแล้วค่ะ หรือถ้าจะพูดเป็นสัปดาห์นะคะ ก็จะพูดได้ว่า Sono incinta alla trentesima settimana ฉันกำลังตั้งครรภ์ ฉันกำลังท้องนะคะ อยู่ในสัปดาห์ที่ สามสิบ นะคะ การตั้งครรภ์สัปดาห์ที่ สามสิบ นะคะ ก็คือจะสังเกตว่าตัวเลขนะคะ จะใช้เป็นลำดับที่นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ จินนี่ก็มาอัปเดตนะคะ ว่ากำลังอยู่ในช่วงตั้งครรภ์นะคะ แล้วก็นำภาษาอิตาเลียนนะคะ ที่เกี่ยวกับการตั้งครรภ์นะคะ มาฝากเพื่อนๆนะคะ ว่าการตั้งครรภ์ในภาษาอิตาเลียนนะคะ ใช้คำว่าอะไรนะคะ นอกจากนั้นค่ะ จินนี่ก็เลยเกิดไอเดียขึ้นมาค่ะ จินนี่ก็เลยคิดว่าจินนี่อยากจะแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับการตั้งครรภ์ในต่างแดนในประเทศอิตาลีนะคะ ว่าที่สำคัญเลยค่ะ ยังเกี่ยวกับเรื่องของภาษาอยู่นะคะ จะพยายามแชร์นะคะ ประสบการณ์การใช้ภาษาอิตาเลียนที่เกี่ยวกับการตั้งครรภ์และในอนาคตนะคะ ก็คือเกี่ยวกับการเลี้ยงลูกสองภาษา ภาษาไทยกับภาษาอิตาเลียนนะคะ ซึ่งจินนี่ก็ยังคิดไม่ออกเหมือนกันนะคะว่า อืม เราจะสอนลูกอย่าง เราจะสอนเบบีของเรายังไงนะคะ ในการใช้ภาษาไทยด้วย แล้วก็ต้องพูดต้องใช้ภาษาอิตาเลียนกับลูกด้วยนะคะ ก็เลยเกิดเป็นไอเดียค่ะ ทำเพจขึ้นมาอีกเพจหนึ่งเพิ่มเติมค่ะ เป็นแม่ลูกสองภาษานะคะ ภาษาไทยกับภาษาอิตาเลียนนะคะ ซึ่งเดี๋ยวจินนี่จะลิงก์นะคะ เพจไว้ที่ใน description box นะคะ ก็จะพยายามนะคะ แชร์ประสบการณ์นะคะ ในการใช้ภาษาอิตาเลียนในช่วงระหว่างการตั้งตั้งครรภ์นะคะ การไปพบคุณหมอ เอ่อ การซื้อของต่างๆที่เกี่ยวกับการตั้งครรภ์ แล้วก็สำหรับเด็กในการเลี้ยงลูกนะคะ ที่ต้องใช้ภาษาสองภาษาก็คือภาษาไทยแล้วก็ภาษาอิตาเลียนนะคะ ก็หวังว่าในอนาคตจะเป็นประโยชน์กับสะใภ้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆสะใภ้นะคะ ที่กำลังตั้งครรภ์อยู่นะคะ จะเป็นคุณแม่มือใหม่เหมือนจินนี่นะคะ ในประเทศอิตาลีนะคะ ก็ขอฝากเอ่อ เพจใหม่อันนี้ไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ถามไถ่กันเข้ามานะคะ แล้วก็ยังคงติดตามเพจการเรียนภาษาอยู่นะคะ ซึ่งแน่นอนค่ะ จินนี่จะไม่ทิ้งการเรียนภาษา แล้วก็จะพยายามการเรียนภาษาอิตาเลียนนะคะ แล้วก็การสอบภาษาอิตาเลียนด้วย ก็จะพยายามอัปเดตนะคะ เรื่องราวอัปเดตเกี่ยวกับการสอบมาฝากเพื่อนๆค่ะ สำหรับคลิปนี้จินนี่ก็ขอลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ Alla prossima! Ciao! ขอบคุณค่ะ